สวัสดีครับ วันนี้ สำหรับช่องของ นายก้านกล้วยนะครับ ก็จะมาทำ ภารกิจนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมครับ อยู่กลางทุ่งนาแล้วก็ สวนน้อยๆนะครับ ที่กำลังฟื้นฟูนะครับ ให้มันน่าอยู่มากขึ้นนะครับ วันนี้ก็จะมาทำแปลงผักครับ เปิดว่าไปเห็นแปลงผักของ พี่คนหนึ่งนะครับเขาทำได้แบบ มันสวยครับดูแล้วสวยนะครับก็คือมีการใช้อิฐบล็อกนะครับมา ผสมผสานนะครับ กับการทำแปลงผักครับ ซึ่งผมมองว่ามันมีมาตรฐานดีตรงที่ว่าหนึ่งนะครับ การทำความสะอาดก็คือเอาหญ้าออกจากแปลงมันง่าย แล้วก็มันดูเป็นแถวเป็นแนวนะครับเป็นระเบียบดี แล้วก็อย่างที่สองก็คือปุ๋ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยอื่นปุ๋ย เสริมปุ๋ยบำรุงต้น ผักนะครับ ก็จะไม่ไหลไป ที่อื่นนะครับคือไม่ไหลออกจากแปลงนะครับก็ยังอยู่ในแปลงเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใครที่มี ไก่นะครับที่เลี้ยงอยู่ในสวนนะครับถ้าได้แปลงแบบนี้ เวลาไก่มาเขี่ยก็ ปุ๋ยก็น่าจะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับคงไม่ไปไหนนะครับวันนี้ก็เลยจะมาทำแปลงผักนะครับที่เป็น ใช้อิฐบล็อกนะครับ แต่วันนี้ก็จะมาเตรียมในเรื่องของแปลงนะครับแปลงที่อยู่ด้านหลังครับตอนนี้ก็ถางหญ้านะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ คือขนาดของแปลงที่ผมอยากได้ก็อยู่ที่ความกว้างนะครับแปดสิบเซนนะครับก็คือใช้อิฐบล็อกอ่ะสองก้อนส่วนความยาวก็จะเป็น สักแปดสิบ สี่เมตรครับ สี่เมตรนะครับแต่ยังไม่ได้คำนวณว่าใช้อิฐบล็อกกี่ก้อนนะครับก็ดูด้วยสายตาแล้วคือขนาดนี้กำลังพอดีนะครับ <coughs> มาดูซิว่ากิจกรรมวันนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับจะได้แปลงผักอย่างที่ต้องการไหมเดี๋ยวเรามาตามดูกันเลยครับ ครับหลังจากที่ผม ถางหญ้าออกจากหน้าแปลงแล้วนะครับนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับเหลืออีกนิดเดียวแต่ว่าได้ขนาดอย่างที่ต้องการแล้วครับก็คือตอนนี้ ความกว้างก็คืออิฐบล็อกสองก้อนนะครับแล้วก็ นะครับอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับ ก็จะปักเสาเอาไว้นะครับเผื่อที่ อาจจะได้ยกแปลงง่ายๆนะครับ ทีนี้นะครับความยาวของแปลงครับ ครับความยาวของแปลงนะครับตอนนี้ผมต้องการ ออยู่ที่ประมาณสี่เมตรนะครับซึ่งคำนวณอิฐบล็อกแล้วความยาวก็น่าจะใช้อิฐบล็อกนะครับประมาณสิบก้อนครับ นะครับประมาณสิบก้อนนะครับที่จะใช้ รวมแล้วนะครับ แปลงนี้ก็จะใช้อิฐบล็อกประมาณข้างละสิบก็คือยี่สิบก้อนแล้วก็ด้านท้ายด้านหัวก็อีกสี่ก้อนก็เป็น ยี่สิบสี่ก้อนครับ ที่จะทำแปลงผักที่ยกสูงนะครับ ที่เป็นแปลงผักอิฐบล็อกนะครับ หลังจากที่ขึ้นรูปแปลงผักนะครับได้สัดส่วนได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับต่อไปก็จะต้องออกแรงมากขึ้นกว่าเดิมครับเพราะว่า วันนี้ยังไงก็ยังไม่ได้ปลูกครับเพราะว่าจะต้องขึ้นนะครับเรียกว่าขุดดินพลิกหน้าดินขึ้นมาเพื่อ เอาหญ้าออกครับแล้วก็ พักดินนะครับให้เขาแห้งก่อนนะครับเพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ แต่ ขั้นตอนนี้นะครับก็คือก็จะลงอิฐบล็อกก่อนนะครับ ให้ดินแห้งเมื่อไหร่ครับ พร้อมเมื่อไหร่ก็คือค่อยลง ผักก็ได้ครับนะครับแต่ตอนนี้คือเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องนะครับขุดหน้าดินนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ทำความสะอาดแปลงผักนะครับ เอาหญ้าเอาอะไรออกนะครับ ครับหลังจากที่เราถางนะครับ หญ้าออกจาก แปลงนะครับที่เราจะต้องการแล้วนะครับตอนนี้ก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับสำหรับแปลงผักนะครับก็ได้ครึ่งทางแล้วตอนนี้ก็คือการถางหญ้าออก การ กำหนดขนาดของแปลงนะครับ แล้วก็ การ ขุดดินมานะครับเพื่อที่จะทำให้มันร่วนซุยแล้วก็กำจัดวัชพืชนะครับออกจากแปลงรวมถึงการยกล่องแปลงครับตอนนี้ก็มาได้ครึ่งทางแล้วส่วนที่เหลือก็คือการ พักดินไว้สักพักสักระยะสักระยะหนึ่งนะครับก็คือให้ พวกไอเชื้อโรงเชื้อราแล้วก็ความชื้นนะออกจากดินก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาพวกปุ๋ยขี้วัวพวกขี้เลื่อยพวก ใบไม้นะครับที่มันหมักหมมแล้วก็เป็นปุ๋ยได้นะครับมาใส่ในแปลงแล้วก็จะ เอาอิฐบล็อกนะครับมา มาวางนะครับเป็นแนวแปลงนะครับก็ดูว่ามันจะสวยอย่างที่เรา ต้องการหรืออย่างที่เราจินตนาการไว้ไหมนะครับ เดี๋ยวติดตามชมครับ
เห็นแล้ว อืมเนี่ยนะเห็น
ครับตอนนี้ก็เป็น <coughs> ช่วงที่สองนะครับก็คือหลังจากที่ ได้อิฐบล็อกมาแล้วนะครับแล้วก็ กำหนดขอบเขตความกว้างความยาวของแปลงแล้วนะครับ ก็จะใช้เชือกนะครับขึงระหว่าง ต้นเสากับปลายเสานะครับด้วยเชือกไนล่อนสีเขียวนะครับเพื่อที่ให้ได้ แนวระดับนะครับ ให้อิฐบล็อกมันตรงครับ แปลงผักจะได้สวยงามครับ ตอนนี้ทำตอนนี้สองแปลงครับแปลงแรกก็คือผมจะพลิกหน้าดินมาแล้วก็โรยปูนขาวเพื่อป้องกันเชื้อราแล้วก็ ใช้ปุ๋ยนะครับรองพื้นนะเพราะยายบอกว่าถ้าใช้แค่ ปุ๋ย ปกตินะครับจะทำให้มันเค็มแล้วก็ผักก็จะตายก็เลยผสมแกลบดิบนะครับแล้วก็หมักไว้ประมาณสักครึ่งเดือนนะครับแล้วเอามาใช้นะครับ ส่วนแปลงที่สองนะครับก็คือว่า ผมไม่ได้พลิกหน้าดินนะครับแต่ว่า เนี่ยขุดร่องเลย แล้วก็ กะว่าจะเอาพวก ใบไม้นะครับ ปุ๋ยขี้วัวแล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็แกลบเนี่ยมาเทใส่เลยนะครับจะได้ไม่ต้องพลิกหน้าดินก็ดูว่าแปลงสองแปลงเนี่ยถ้าปลูกผักแล้วมันจะแปลงไหนนะครับผักจะสวยกว่ากันนะครับ อ่ะตอนนี้ก็เหลืออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแปลงผักถึงจะเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยครับ
ได้ยัง มุมนี้มั้งหน้าตรง
ตอนนี้แปลงผักก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์นะครับผมได้สองแปลงครับตอนนี้ นะครับ แนวตรงก็น่าจะได้อยู่แต่ที่มัน น่าจะยังไม่สวยงามก็คือระดับนะครับความสูงต่ำเพราะว่าผมไม่ได้ปรับที่ ปรับพื้นที่นะครับก่อนลงอิฐบล็อกมันก็เลยกลายเป็นหลังเต่าแบบนี้ครับ นี่แปลงผักของเราก็เสร็จแล้วนะครับผมใช้เวลาสองวันนะครับวันแรกก็จะเป็นการเตรียมดินนะครับถางหญ้าแล้วก็วันที่สองก็เป็นการ เรียงอิฐบล็อกนะครับที่เป็นการดินตกนะครับที่เป็นขอบนะครับ ก็ใช้งบไปสองร้อยสามสิบบาทครับอิฐ อิฐบล็อกนะสี่สิบแปดก้อนนะครับก้อนละสี่บาทแปดสิบครับ เดี๋ยวก็ต้องมาดูว่านะครับ <coughs> มันจะสามารถใช้งานได้จริงมีประสิทธิภาพไหมก็ต้องลองปลูกผักดูครับ วันนี้ก็ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับถ้าถูกใจคลิปนี้มีประโยชน์ก็ กดถูกใจนะครับแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ